ไก่ตัวนี้ได้มาจากป่าค่ะ เป็นป่าหนาม จักลูกแม่ไก่ตัวใดก็บ่รู้ โอ้ บ่แม่น จักแม่ไก่ตัวใดก็บ่รู้ค่ะ ฟักลูกออกมาแล้วก็ลูกติดพุ่มหนาม เอาไปนำบ่ได้ ปาทิ้งเลย สังเกตเบิ่งนี่ค่ะ ตรงหัวนี่ค่ะ ตรงหัวนี่คือโดนหนามเกี่ยวค่ะ แล้วก็เอามีดตัดเล็บตัดหนังที่มันเปิดขึ้นมาออกเนาะ แล้วก็เอายาทาให้เพิ่น หนังเริ่มจะแห้งแล้วค่ะ
จักได้กินบ่ได้กินได้น้ำก็ได้
ตอนนี้กำลังเอามาฝึก เอามาฝึกให้กินอาหาร ให้กินน้ำ ให้เคี่ยวข้าวเนาะ นี่ลุงหนวดก็กำลังทำหน้าที่เป็นแม่ไก่เด้ค่ะ เดี๋ยวรออัปเดตตอนใหญ่ขึ้นว่าจะแบบฉลาดเนาะ เรียนรู้ได้ไวค่ะ ฉลาด แค่มื้อสองมื้อเนี่ย ฮู้จักแบบกินน้ำ ฮู้จักกินอาหารแล้ว
กินน้ำก็บ่ถืก ก็แฮ่งทำท่าอื่น บ่ถืกฮอดน้ำก็ทำท่าอื่น